นี้เป็นกิจกรรมที่สำคัญอีกวันหนึ่งของมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะครับที่เราได้จัดกิจกรรมเป็นการ kick off นะฮะในโครงการตลาดบ้านราชภัฏซึ่งดำเนินการเตรียมการกันมานานพอสมควรการบริหารงานภายในในเครือข่ายในเรื่องของการทำตลาดราชภัฏเนี่ยเราบูรณาการทุกส่วนในมหาวิทยาลัยคณะทั้งหกคณะศูนย์สำนักทั้งห้าศูนย์สำนัก นั่นคือภาพของการทำงานทั้งหมดในการทำงานร่วมกับชุมชนทีนี้คนที่ติดตามทุกๆครั้งในการทำงานทุกๆปี
เมื่อสักครู่ที่ฟังท่านฉลองพูดเนี่ยพูดถึงเรื่องของการพัฒนาชุมชนนะคะจะบอกว่างานของเราตรงกันนะคะงานของเรามีส่วน intersection กันเยอะมากเลยนะคะทีนี้ในส่วนของทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเองเนี่ยเราจะมีภารกิจหลักนะคะซึ่งเป็นนโยบายมาจากรัฐบาลเลยเรื่องของการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์นะคะ
กับผมรองศาสตราจารย์ดรฉลองสุขทองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ ในนามประธานคณะกรรมการดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนบ้านราชภัฏ จากซอฟต์พาวเวอร์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตชุมชน ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้สนับสนุนและเชื่อมโยงศิลปวัฒนธรรมด้วยบริบทวิถีชีวิตและภูมิปัญญาท้องถิ่น
จากคำคำกล่าวรายงานของท่านอธิการพวกเราก็คงจะ ได้รับทราบวัตถุประสงค์ ของการจัดกิจกรรม
มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์โดยงานจัดหารายได้และสิทธิประโยชน์ขอเชิญทุกท่านร่วมชิมช็อปชม สินค้าจากชุมชนณ ตลาดบ้านราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ เพลิดเพลินกับสินค้าจากการออกร้านและสินค้าจากชุมชนสู่ชุมชน กิจกรรมการประกวดและโชว์พิเศษทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตลาดบ้านราชภัฏมีวัตถุประสงค์คือ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างหน่วยงานกับชุมชนในการส่งเสริมการสร้างงานสร้างรายได้แก่ชุมชนโดยรอบ เพื่อสนับสนุนและเชื่อมโยงศิลปะวัฒนธรรมด้วยบริบทวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น เริ่มตั้งแต่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับการจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากชุมชน สิบสาม สิงหาคม ในวันพิธีเปิด ชมการแสดงวงดนตรีลูกทุ่งเต็มวง แชมป์ชิงช้าสวรรค์ สองพันยี่สิบสี่ จากโรงเรียนสังขะจังหวัดสุรินทร์ สิบห้า สิงหาคม ชมลิเกกล้วยหอม และการประกวดชิม ช็อป ใช้ ผลิตภัณฑ์จากชุมชน ยี่สิบ สิงหาคม การประกวดร้องเพลงลูกทุ่ง พร้อมแดนเซอร์ ยี่สิบสอง สิงหาคม การประกวด cover dance และการประกวดวงดนตรีโฟกซอง ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม การประกวดอาหารพื้นถิ่น ยืนกิน เสราะสะเรน ยี่สิบเก้า สิงหาคม กิจกรรมตอบคำถาม ชิงรางวัลของดีบ้านฉัน สาม กันยายน การประกวดการเดินแบบแฟชั่นโชว์ ภายใต้คอนเซปต์ นุ่งไหมไทย ใส่ให้สนุก ห้า กันยายน การประกวดการแสดง สุรินทร์ถิ่นบ้านฉัน สิบ กันยายน ประกวดความสามารถของนักเรียน ระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษา สิบสอง กันยายน การประกวดสำรับอาหารพื้นถิ่น การประกวดแฟชั่นดีไซน์ ผ้าไหม ลายอัตลักษณ์ และกิจกรรมการประกวดอื่นๆอีกมากมาย การประกวดคลิปวิดีโอ การประกวดภาพถ่าย การประกวดบาร์เทนเดอร์ พบกันทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ตลาดเปิดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ บริเวณด้านข้าง คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อคุณ
คุ้มครองปลอดภัยวางใจอีสานอินเตอร์การ์ด